สวัสดีครับผมตัวนี้เป็น วีโก้ TRD รุ่นหัวฉีดpiezo นะครับผมก็ทำการ จัดล้างเรียบร้อยหมดแล้วครับอันนี้เราล้างเรียบร้อยหมดแล้วล้างทุกชิ้นนะครับแต่อีก2ต้นนี้มันชุดซ่อมมันใช้ไม่ได้นะครับ2ต้นนี้ชุดซ่อมใช้ได้นะครับ สองต้นนี้ผมก็จะทำการเปลี่ยนชุดซ่อม2ต้นนี้นะครับ ก็เป็นสองต้นนี้แล้วก็ปอกเปลี่ยนปอกนี่น่าจะ เป็นปอก เก่า3ปอกใหม่1นะครับผมก็จะทำการเปลี่ยนปอกทั้งหมดเลย4ปอกนะครับแล้วโอริง4ตัวชุดซ่อม2ชุดตัวชุดซ่อมก็เป็นของถอดนะครับของแท้ไม่มีขายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> โอเคนี่ก็ เราจะทำการซ่อมเปียโซนะครับด้วยเครื่องมืออันทันสมัยนะครับตัวนี้ผมมีจำหน่ายนะครับมีท่านใดต้องการก็ทักทายกันเข้ามานะครับทักทายกันมาผมทำไว้สำรองในการสอนลูกศิษย์แล้วก็พร้อมแจกด้วยนะครับ รุ่นหลังนี่ผมจะแจกหมดเลยนะครับเปียโซ แต่รุ่นแรกๆก็ซื้อเอานะครับ รุ่นแรกๆก็ซื้อเอานะครับท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาผมก็จะล้างเพราะมัน น้ำมันมันสกปรกมากตัวนี้ก็เป็นปลาย0.8ปลายมันจะไม่เหมือนชาวบ้านนะครับปลายมันจะแตกต่างกับชาวบ้านเยอะเลยแล้วก็ตรงนี้มันจะมีแท่งไฮดรอลิกตัวนี้เราจะรื้อเป็นชิ้นๆหมดเลย มันจะมีชิ้นเล็กเล็กมากอะเล็กจะหายไปไหนว่าถาดนี้ อ๋อนี่ชิ้นเล็กมากอะ1ชิ้นเนี่ยเห็นไหม เล็กมากหายไม่ได้นะครับแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับเราก็จะทำการประกอบแล้วก็เทสส่งกลับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอันนี้ก็เป็นเพื่อนช่างส่งมานะครับเพื่อนช่างส่งมานะครับ ก็เดี๋ยวทำการเทสล้าง ประกอบให้ก่อนนะครับแต่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับบางทีพูด ใช้คำการเรียงไม่ถูกต้องโอเค แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับจบข่าวช่างเต่านะครับผม ช่วงนี้จะไม่ด่านะงดด่าก่อน ให้สัส